สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่หอภาพยนตร์นะครับ หรือว่าพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยนะครับ จะอยู่ในสังกัดขององค์การมหาชนนะครับ ก็วันนี้ผมยืนอยู่ที่ตำบลศาลายา Amphoe Phutthamonthon นะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาชมด้านในนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็พาเดินชมเข้าไปด้านในเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะฮะ ก็ จะสังเกตเห็นอาคารนะครับ อาคารสไตล์ยุโรปนะฮะ แกรนด์คาเฟ่ครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงกลางของหอภาพยนตร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลื่อนชม สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ให้ชมพื้นที่โดยรอบนะครับ วันนี้วันหยุดนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นมีนักท่องเที่ยวนะฮะ มาท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเต็มไปหมดนะครับ ก็จะให้ชมอาคารนะฮะ ตึกต่างๆที่ตกแต่งสวยงามนะฮะ สไตล์ยุโรปนะครับ มีความคลาสสิกนะฮะ นึกถึงสมัยโบราณฮะ สมัยดั้งเดิมนะฮะ อาคารสีเหลืองแห่งนี้ก็จะเป็น hotel นะฮะ โรงแรมนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูหน่อยนะครับ อ่า ชื่อ hotel นะฮะ โรงแรมสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวก็มาชมตรงด้านล่างนะฮะ น้ำพุนะครับ เดี๋ยวซูมดูน้ำพุกันหน่อยนะฮะ อาคารสีเทาม่วงแห่งนี้นะฮะ ก็จะเป็น โรงภาพยนตร์ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่ามีธงชาติของ ยู เอส เอ ด้วย เดี๋ยว ซูมเข้าดูชื่อชัดๆนะฮะ ชื่อของอาคารสถานที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพยนตร์นะฮะ แล้วก็ มาดู Now Showing นะฮะ จุดจำหน่ายตั๋วด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชม ตัวอย่างภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวมาชมทางฝั่งนี้บ้าง ล้อมรอบของอาคารนะฮะก็จะมี ป้ายนะฮะตัวอย่างภาพยนตร์ครับ อาคารสีเหลืองแห่งนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์เสียงสีกรุงนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูนะฮะชัดๆนะฮะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวก็มาเดินเที่ยวชมกันนะครับ แล้วก็มองทางฝั่งนี้บ้างนะครับ ก่อนที่จะไปชมรถไฟหลวงนะฮะสายภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวมาชมอาคารแห่งนี้ก่อน อาคารแห่งนี้ก็จะมีสีเหลืองนะฮะสีเหลืองเปลือกไข่นะครับ จะมีป้ายบอกสถานที่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูใต้อาคารสีเหลืองหน่อยฮะ จุดนี้ก็จะเป็นรถสามล้อนะฮะ ด้านข้างของอาคารสีเหลืองนะครับ อาคารสีไม้แห่งนี้ก็จะมีชื่อว่ามงคลบริษัทนะครับ ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปดูชัดๆหน่อยนะฮะ มงคลบริษัท แล้วก็เลื่อนดูด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ก็จะเป็นอาคารสีไม้นะครับ แต่ถ้ามองมาทางด้านข้างของอาคารนะฮะ ก็จะมีสีประมาณสีเขียวเหลืองนะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายภาพยนตร์นะครับ ก็จะมีล้อเลื่อนถ่ายภาพยนตร์ด้วย เดี๋ยวซูมเข้าไปดูนะฮะ ให้ชัดๆนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นล้อเลื่อนถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ จะเห็นที่นั่งของผู้กำกับด้วยนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นกล้องถ่ายภาพยนตร์นะครับ ก็จะมีที่นั่งให้กับผู้ ถ่ายทำด้วยนะครับ มี การแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าห้ามปีนนะครับ มาดูตรงนี้หน่อยนะฮะ กล้องถ่ายทำที่สามารถเลื่อนได้ครับ แล้วมาชมรางล้อเลื่อนอีกรอบหนึ่งนะฮะ มาชมรถโบราณสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เลื่อนมาชมตรงด้านหลังนี้นะฮะ ก็จะเป็นโรงถ่ายสีเทานะฮะ สีเทาเข้ม เดี๋ยวไปดูข้อมูลกันเลยดีกว่านะครับ จะเป็นแบ็กมาริอานะครับ โรงถ่ายภาพยนตร์แห่งแรกนะฮะของโลก มาดูข้อมูลหน่อยนะฮะ แบ็กมาริอา ก็สร้างขึ้นในปีพศสองสี่สามหกนะครับ จอร์จ อีสแมน ผู้นำการผลิตฟิล์มภาพยนตร์และโทมัส อันวา เอดิสัน หนึ่งในผู้ให้กำเนิดภาพยนตร์ครับ เดี๋ยวมาชมรูปปั้นของเขาทั้งสองคนหน่อยนะครับ ตรงอาคารสีฟ้าขาวแห่งนี้ก็จะเป็นโรงหนังอลังการนะครับ แล้วก็เลื่อนมาชมทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะ ก็จะชมฟรีนะครับกับภาพยนตร์เรื่องก้านกล้วยเพื่อนรักนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นโรงภาพยนตร์ศรีศาลายานะครับ เดี๋ยวดูตรงประตูทางเข้านะครับ เมื่อชมโรงภาพยนตร์ศรีศาลาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะให้มาดูตรงพื้นนะฮะ จะเป็นพื้นปูนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีทั้งฝ่ามือฝ่าเท้านะฮะของดารานักแสดงต่างๆนะครับ เดี๋ยวชมพื้นที่โดยรอบก่อนนะฮะ ก็จะมีดารานักแสดงมาประทับฝ่ามือประทับฝ่าเท้ามันเต็มไปหมดนะฮะ พร้อมลายมือด้วย ลานดารานะครับ เป็นที่สำหรับดาราภาพยนตร์ไทย ซึ่งครั้งหนึ่ง ได้มาณที่นี้นะครับ เดี๋ยวชมพื้นที่โดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ดูสวยงามนะครับ ประทับตาฝ่ามือฝ่าเท้านะฮะ แล้วก็ลายมือของแต่ละคนนะครับ เดี๋ยวก็ชมกันไปก่อนนะฮะ เพราะว่ามีการประทับตา มีการเขียนนะฮะ ลงบนพื้นปูนเป็นเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวให้ชมพื้นที่โดยรอบก่อน พื้นที่โดยกว้างนะฮะ รูปของดารานักแสดงในสมัยอดีตนะครับ ก็จะเป็นภาพขาวดำนะครับ ก็จะมีการจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันนะครับ รูปภาพดารานักแสดงในตอนขณะกำลังแสดงภาพยนตร์นะครับ ก็จะเป็นภาพขาวดำครับ ดูสวยงามนะฮะ ดูคลาสสิกดีนะครับ สถานีรถไฟซีนีมาหรือว่าซีนีมานะครับ ผมก็กำลังจะให้ชมขบวนรถไฟนะครับ จะเป็นรถไฟหลวงสายภาพยนตร์นะครับ จุดสุดท้ายที่ผมจะพามาเที่ยวชมนะฮะ ก็คือรถไฟนะครับ กับรถไฟขบวน ซี ห้าหกสี่เจ็ด นะครับ ซี ห้าหกสี่เจ็ด นะครับ ยังสถานีรถไฟซีนีมานะครับ เดี๋ยวไปชมรถไฟกันชัดๆกันเลยดีกว่านะครับ รถไฟแห่งนี้นะครับ ก็จะมีหนึ่งขบวนนะครับ หรือว่าหนึ่งโบกี้นะครับ รฟทนะฮะ ก็ตามสีไม้นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีเพียงหนึ่งโบกี้หรือว่าหนึ่งขบวนนะครับ มาชมสัญลักษณ์ของรถไฟหลวงกันชัดๆนะครับ แล้วก็มาชมโบกี้กันชัดๆนะฮะ โบกี้ให้บริการผู้ ผู้โดยสารนะครับ มาชมด้านหลังของโบกี้รถไฟนะครับ หรือว่าด้านหลังของขบวนรถไฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชมอีกฟากหนึ่งฮะ อีกด้านหนึ่งของรถไฟนะครับ เดี๋ยวผมก็พาเดินชมไปก่อนนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรถไฟหลวงนะฮะ สายใต้ครับ สัญลักษณ์ตาครุฑนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหน้าของรถไฟที่อยู่อีกฟากหนึ่งนะฮะ อีกด้านหนึ่งครับ รฟทครับ วันนี้ผมขอพาเที่ยวชมหอภาพยนตร์หรือว่าพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยที่จังหวัดนครปฐมเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็โปรดติดตามผลงานของผมได้ต่อไปละกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ